สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะพาทุกคนมาทำน้ำนมข้าวโพดทำสดๆใหม่ๆทานเองที่บ้านอร่อยได้ประโยชน์เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมข้าวโพดมานะครับเป็นข้าวโพดหวานเปลือกเขียวๆแบบนี้เลยครับเก็บมาสดๆใหม่ๆนำไปปอกเปลือกนะครับปอกเปลือกเสร็จแล้วนำมาฝานเอาแต่เมล็ด ใช้ทั้งหมด1 กิโลกรัมครับ แจ็คนำไปชั่งมาแล้วนะครับใช้ทั้งหมด5ฝักน้ำหนักอยู่ที่1 กิโลกรัมขั้นตอนต่อไปก็นำไปต้มครับให้เราตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป3 ลิตรจุดไฟใช้ไฟแรง ปิดฝารอให้น้ำเดือดครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับให้เราลดไฟลงเป็นไฟกลาง เปิดฝาครับ แล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไปได้เลย ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คนครับ คนเล็กน้อย แค่นี้พอแล้วก็ปิดฝาครับให้เราต้มในไฟกลางแบบนี้เป็นเวลา15 นาที ต้มครบ15 นาทีแล้วนะครับให้เราปิดแก๊ส เปิดฝาออกด้วยครับ กลิ่นหอม ยกลงไปพักให้คลายความร้อนครับ พอเริ่มเย็นตัวให้เราเตรียมโถปั่นมาครับ แล้วก็ตักเม็ดข้าวโพดตักน้ำด้วยนะครับทั้งน้ำทั้งเม็ด ใส่ลงไปเลย ปิดฝาแล้วก็ปั่นครับ ละเอียดแล้วก็พอครับ ให้เราเตรียมหม้อมาครับ วางกระชอนลงไป แล้วปูทับด้วยผ้าขาวบาง2 ทบ เทข้าวโพดที่เราปั่นไว้ลงไปเลยครับ เราจะปั่นและนำมากรองแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าข้าวโพดของเราจะหมด อย่างที่บอกนะครับปั่นแล้วก็นำมากรองเรื่อยๆเลย ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด ให้เราคั้นเอาน้ำข้าวโพดออกมาให้หมดเลยครับ พอบีบออกมาเสร็จหมดแล้วก็พอแล้วครับอันนี้ก็เหลือแต่กาก รู้สึกว่าหม้ออันนี้จะใหญ่เกินไปนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อก่อน เปลี่ยนใส่หม้อเล็กลงมาหน่อยนะครับ ทีนี้ก็จุดไฟครับใช้ไฟกลางนะครับ ครั้งนี้เราจะไม่ต้มให้เดือดครับแค่อุ่นๆร้อนๆใส่น้ำตาลทรายลงไป8 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็คนครับ คนให้น้ำตาลทรายละลาย ตอนนี้กลิ่นหอม เดี๋ยวถ้าน้ำตาลทรายละลายนะครับแล้วก็เริ่มร้อนขึ้นมาเนี่ยก็ปิดแก๊สได้เลย ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆอร่อยได้ประโยชน์เนาะกลิ่นหอม ชอบทานมากๆน้ำนมข้าวโพด ทำก็ไม่ยากครับ ทำเองได้นะที่บ้าน ใครจะทำกินทำขายก็ได้นะครับสูตรนี้ ตอนนี้นมข้าวโพดร้อนแล้วนะครับและน้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้ว นี่ครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่ครับหน้าตาของนมข้าวโพดของเรา น่าทานมากๆเลย ถ้าใส่ขวดแช่ตู้เย็นนะครับก็ไม่แยกชั้น สูตรนี้ดีมากๆเลยครับ รสชาติก็อร่อยกลิ่นหอม เดี๋ยวมาชิมกันครับ สีสวยมาก นี่ น่าทานมากๆเลย ชิมครับ กำลังอุ่นๆร้อนๆเลย ดีมากกลิ่นหอมหวานพอดีนะครับความหวานเนี่ยขึ้นอยู่กับข้าวโพดด้วยถ้าข้าวโพดหวานมากเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำตาลเยอะครับ กำลังดี ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้อร่อยมากอร่อยได้ประโยชน์วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ